สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็วิดีโอที่แล้วนะครับผมได้พูดคุยกับเพื่อนๆเกี่ยวกับเรื่องของเหตุผลของการซื้อเจ้าMacBook Air เครื่องนี้มาใช้นะครับ ก็ต้องบอกว่ามีคำถามหลั่งไหลเข้ามามากมายเลยทีเดียวนะครับ ว่าซื้อรุ่นไหนดีซื้อแบบไหนดี ซื้อเลยดีหรือเปล่า แล้วก็บางคนก็ถามว่าเนี่ย ผมมีเครื่องแบบนั้นหนูมีเครื่องแบบนี้จะอัปเกรดจะซื้อดีไหมหรือว่า อย่างไรดีก็มีหลายคำถามสอบถามเข้ามามากมายเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็น ในวิดีโอที่แล้วก็ดีนะครับ หรือไม่ก็เป็นช่องทางส่วนตัวช่องทางแฟนเพจ Facebook หรือว่าช่องทาง Facebook ของผมนะครับ ก็หลายๆคนก็สอบถามเข้ามาเยอะแยะมากมาย อาจจะรวมไปถึงสอบถามในเรื่องของประสิทธิภาพในการทำงานของมันด้วยนะครับ ผมอยากจะขอพูดถึงเรื่องของประสิทธิภาพในการทำงานของเจ้า ชิปเซ็ต M1 ที่อยู่ในApple Silicon นะครับนั่นก็คือใน Mac รุ่นใหม่ๆนี่เองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น MacBook Air MacBook Pro หรือรวมไปจนถึง Mac mini ด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่า มันมีความเร็วแล้วก็มี performance นะครับที่ค่อนข้างสูงมากๆ สวนทางกับราคา ต้องใช้คำว่าสวนทางกับราคานะครับ คือถ้าเกิดว่าเราซื้อตัวเริ่มต้นในราคาที่ถูกสุดเนี่ยเหมือนอย่างที่ผมซื้อ MacBook Air ตัวเริ่มต้นมาเนี่ยในราคา 32,900 บาทเนี่ย แต่ว่ามันก็ให้ประสิทธิภาพในการทำงานที่ค่อนข้างดีมากๆ ใกล้เคียงกับ เครื่อง Mac iMac ปี 2020 ตัวท็อป แล้วก็ Custom RAM เพิ่มเข้าไปเป็น 64 จิกที่อยู่ด้านหลังผมนี่เลยทีเดียวนะครับ คือ มันมีประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกันมากๆ ดังนั้น ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของความเร็ว แล้วก็ความคุ้มค่าต่อราคาแล้วเนี่ย เจ้า Mac รุ่นใหม่เนี่ยมันมีความน่าสนใจมากๆ วันนี้ผมก็เลยมาสรุปให้เพื่อนๆฟังครับว่าใครเหมาะสมที่จะอัปเกรดในตัว Mac Chipset M1 ตัวนี้กันบ้างแล้ว เราไปคุยพร้อมๆกันครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีคอมรุ่นเก่ามี Mac รุ่นเก่านะครับใช้ Mac รุ่นเก่าต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นคนที่ใช้ MacBook นะครับรุ่น 13 นิ้ว ใช้คำว่าทุกตัวเลยก็ได้นะครับ ทุกตัวที่มีอยู่ในท้องตลาดที่มันเป็นชิปเซ็ต Intel ตอนนี้รวมไปถึง Mac ที่ เก่ากว่าปี 2015 เนี่ยผมบอกได้เลยครับ แล้วก็ฟันธงแทนเพื่อนๆได้เลยนะครับว่าไม่ว่าจะเพื่อนๆจะมีรุ่นไหนอยู่ตัวไหนอยู่เนี่ยถ้าเกิดมันเป็นMacBook ตัว 13 นิ้วนะครับหรือว่าเป็น MacBook Pro นะครับตัวที่มัน 15 นิ้วก็จริงนะครับแต่ว่าเป็นตัวที่แบบปีตั้งแต่ปี 2015 ลงไปเนี่ยผมบอกได้เลยครับแล้วก็ฟันธงได้เลยว่าเพื่อนๆสามารถที่จะกำเงินไปอัปเกรดแล้วก็ซื้อเจ้า MacBook Chipset M1 ตัวนี้ได้เลย เพราะว่าเพื่อนๆจะได้ประสิทธิภาพในการทำงานที่สูงมากกลับคืนมาเป็นการตอบแทนอย่างแน่นอนครับแล้วก็จะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของความเร็วของคอมพิวเตอร์ของเราที่มันมากขึ้นนะครับอย่างค่อนข้างชัดเจน ส่วนใครจะ Custom RAM เพิ่มขึ้น หรือว่าใครจะ Custom SSD มากขึ้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆเนี่ย มีความจำเป็นในการใช้งานแบบไหนนะครับ แต่ว่าผมแนะนำนะครับสำหรับคนที่ซื้อ Mac มาทำงานอยู่แล้วเนี่ยแล้วก็มี Mac รุ่นเก่าอยู่แล้วเนี่ยแน่นอนครับคนกลุ่มนี้มักจะต้องเป็นคนกลุ่มที่ค่อนข้างใช้งานจริงจังนะครับใช้งาน Macintosh เนี่ยค่อนข้างจริงจัง ดังนั้นถ้าเกิดว่าจะอัปเกรดเนี่ยแน่นอนครับควรจะอัปเกรดไปทั้ง RAM แล้วก็ SSD ไปเลยนะครับส่วนจะอัปเกรดมากน้อยแค่ไหนเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่กระเป๋าสตางค์ของเพื่อนๆเลยครับสำหรับคนกลุ่มที่2นะครับนั่นก็คือคนกลุ่มที่มีเครื่อง Mac นะครับที่ค่อนข้างที่จะ high-end ขึ้นมานิดนึง แต่ว่าก็อาจจะตกรุ่นไปบ้างแล้วหลายปีนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดว่ามี MacBook Pro นะครับในระดับที่เป็นปี 2016 ขึ้นมานะครับ 2016 2017 รวมไปถึงปี 2018 เนี่ยอันเนี้ยก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอัปเกรดขึ้นมานะครับอย่างตัวผมเองนะครับผมอัปเกรดจาก MacBook Pro ขนาด 15 นิ้วนะครับปี 2016 ซึ่งเป็นตัว top spec ที่ผมเคยใช้งานอยู่เนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกันนะครับกับเจ้าชิปเซ็ต M1 นะครับก็ต้องบอกว่ามันมีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างแตกต่างกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประมวลผลเอ่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกราฟิกเอ่ยเนี่ยมันมีความเร็วที่ค่อนข้างแตกต่างกันพอสมควรนะครับในการใช้งานทั่วๆไปของผมเนี่ยผมทำงานในลักษณะของการ edit ภาพตกแต่งภาพใช้ Lightroom ใช้ Photoshop แล้วก็ตัดต่อวิดีโอด้วยโปรแกรม Final Cut นะครับซึ่งทั้ง 3 โปรแกรมนี้ที่ผมใช้งานหลักๆ แล้วก็ใช้งานแบบค่อนข้างหนักหน่วงเนี่ยมันก็ชิปเซ็ต M1 นะครับมันก็ตอบสนองการทำงานได้ดีกว่าบนชิปเซ็ต Intel ที่มีอยู่ใน MacBook Pro ขนาด 15 นิ้วนะครับรุ่นเก่าๆ ตั้งแต่ปี 2018 ลงไปเนี่ยต้องบอกว่ามันชนะทุกตัวมันเร็วกว่าทุกตัว แต่เร็วกว่ามากน้อยแค่ไหนเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับจำนวนปีที่เราครอบครองเครื่องตัวนั้นอยู่นะครับซึ่ง MacBook Pro ในระดับปี 2018 ลงไปเนี่ยขนาด 15 นิ้วนะครับก็แนะนำว่าสามารถที่จะอัปเกรดได้เลยนะครับคือไม่ต้องไปรู้สึกว่ามันจะเสียดายตังค์อะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่าถึงแม้มันจะรู้สึกว่าเครื่องเดิมของเราเนี่ยมันยังใช้งานได้คือมันก็ยังใช้งานได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดเราซื้อ MacBook เครื่องใหม่นะครับที่มันเป็นชิปเซ็ต M1 เข้ามาใช้งานเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันจะเห็นผลลัพธ์ถึงความแตกต่างและเพื่อนๆจะไม่เสียดายตังค์อย่างแน่นอนครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับมี MacBook Pro ขนาด 16 นิ้วอยู่นะครับที่มันเป็นรุ่นใหม่ปี 2019 2020 อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมยังไม่แนะนำให้เพื่อนๆซื้อ Mac ที่มันมีชิปเซ็ต M1 มาใช้นะครับเพราะว่าต้องบอกตามตรงครับว่าถึงแม้ว่ามันจะมีความเร็วความแตกต่างกันอยู่ใน ชิปเซ็ต M1 กับ MacBook ขนาด 16 นิ้วปี 2019-2020 อยู่บ้างนะครับแต่ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าไอ้ MacBook Pro 16 นิ้วปี 2019 ปี 2020 เนี่ยมันยังทำงานตอบสนองงานที่เพื่อนๆทำงานอยู่ตอนนี้ได้อย่างแน่นอนแล้วก็มันไม่ได้ช้าจนเกินไปมันไม่ได้อืดจนเกินไปแล้วก็เชื่อว่ามันไม่คุ้มค่าหรอกครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะขายตัวเก่าเพื่อไปซื้อไอ้ MacBook ชิปเซ็ต M1 เนี่ยมันอาจจะเสียเงินเสียส่วนต่างในการ ในการที่จะ turn อัปเกรดขึ้นมาเพื่อที่ใช้งานเนี่ยผมอาจจะรู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่า แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีเงินเหลือเฟือนะครับมีเงินมากพอจะซื้อมาเป็นเครื่องที่ 2 ซื้อมาอัปเกรดอะไรเงี้ยอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับเพราะว่ามันก็มีความเร็วที่มากกว่าอย่างแน่นอน เพียงแต่ว่ามันอาจจะมากกว่าในจุดที่เพื่อนๆมองว่ามันคุ้มทุนหรือเปล่า เท่านั้นเองครับ และในกลุ่มสุดท้ายนะครับสำหรับคนที่ไม่มี Mac อยู่เลยนะครับไม่เคยใช้ Mac มาก่อน แล้วก็ไม่มีเครื่อง Macintosh มาก่อนเนี่ยแล้วสนใจอยากที่จะซื้อหามาใช้งานก็ต้องถามอย่างนี้ครับว่าเพื่อนๆเนี่ยซื้อมาแล้วเพื่อนๆพร้อมที่จะเรียนรู้ในการปรับตัวมาใช้ซอฟต์แวร์ที่มันอยู่บนระบบของ Macintosh หรือเปล่า เพราะว่า บ้านเรานะครับส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราทำงานหรือว่าเวลาเราใช้งานคอมพิวเตอร์กับองค์กรทั่วๆไปเนี่ยหลายๆคนหลายๆที่หลายๆเจ้านะครับเขาก็ยังคงใช้งานในระบบปฏิบัติการแบบ Windows กันอยู่ แล้วก็ ความเข้ากันได้ของเรื่องไฟล์เอ่ยในเรื่องของงานเอกสารอะไรต่างๆเอ่ยเนี่ยบางส่วนเนี่ยมันยังมีความเข้ากันไม่ได้อยู่บ้าง แล้วก็มันอาจจะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง แล้วก็ต้องมีการปรับตัวในการทำงานค่อนข้างสูงอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีเครื่อง Mac อยู่เนี่ยแล้วอยากจะได้เครื่อง Mac ชิปเซ็ต M1 เนี่ยมาใช้เนี่ยผมก็สามารถที่จะแนะนำได้เลยนะครับว่าเพื่อนๆน่าที่จะลองซื้อหามันมาใช้ เพราะว่ามันเป็นคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลนะครับรุ่นใหม่ที่มีความคุ้มค่าต่อราคาในเรื่องของประสิทธิภาพเนี่ยค่อนข้างสูงมากๆ เมื่อเทียบกับคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลนะครับพวกโน้ตบุ๊กต่างๆที่ใช้ชิปเซ็ต Intel เนี่ยก็ต้องบอกว่าชิปเซ็ต M1 ของ Apple เนี่ยมันมีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างดีกว่ามากๆเลยทีเดียว อันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจเพื่อนๆก็สามารถที่จะหาซื้อมาลองใช้กันดูได้เลย ส่วนจะซื้อแล้วจะอัปเกรดนู่นนี่นั่นมากมายขนาดไหนเนี่ยอันนี้ก็ต้องให้ประสบการณ์ของเพื่อนๆเป็นตัวตัดสินใจเองนะครับคือถ้าเกิดมีเงินมากก็จ่ายเพิ่มไปเลยครับ อัพแรม อัพ SSD เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะทำงานได้อย่างสบายใจ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่า SSD จะเต็มเมื่อไหร่ หรือว่า RAM จะไม่พอเมื่อไหร่ ก็ซื้อมาเครื่องเดียวแล้วสามารถใช้ยาวๆ 5-6 ปีเนี่ย ผมว่าน่าจะใช้งานได้ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้งานในระดับที่ Hardcore User จนเกินไป แต่ถ้าเกิดในระดับ Hardcore User ผมเชื่อว่าหลายๆ คนก็น่าจะรู้อยู่แล้วล่ะครับว่าตัวเองเนี่ยเหมาะกับเครื่องแบบไหน จุดสังเกตอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่อยากจะอัปเกรดมาใช้ Macintosh นะครับชิปเซ็ต M1 เนี่ยก็ต้องบอกว่าตอนนี้ Macintosh ชิปเซ็ต M1 เนี่ยมันมีอยู่ 3 ตัวนั่นก็คือ MacBook Air MacBook Pro 13 นิ้วนะครับ ซึ่งทั้ง 2 ตัวนี้ส่วนที่มันเหมือนกัน แล้วก็มันอาจจะเป็นจุดอ่อนนิดนึง จุดสังเกตนิดนึงนะครับ นั่นก็คือเรื่องของพอร์ตเชื่อมต่อที่มีมาให้เพียงแค่ 2 พอร์ตนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเป็นคนที่จำเป็นที่จะต้องมีการเชื่อมต่อนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายผ่านสายเคเบิลต่างๆนะครับ สาย USB อะไรอย่างเงี้ยก็แน่นอนครับว่าเราอาจจะต้องพิจารณาซื้อหาแล้วก็เพิ่มเติมแล้วก็พกพานะครับในส่วนของพอร์ต hub ต่างๆนะครับที่เพื่อนๆอาจจะต้องพกติดตัวมันไปด้วย แล้วก็อาจจะเพิ่มความเกะกะในกระเป๋าเพิ่มขึ้นอีกเล็กๆน้อยๆแล้วก็ แน่นอนครับเวลาที่เราเสียบ hub เข้าไปเนี่ยมันอาจจะทำให้เราทำงานไม่ได้สะดวกมากนัก ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆก็อาจจะต้องกังวลมันนิดนึงนะครับว่าการเชื่อมต่อของเราเนี่ยเราสบายใจแล้วก็เราสะดวกใจกับการที่เราจะใช้พอร์ตเชื่อมต่อ ที่มันจะต้องมีdongle เพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยมากน้อยขนาดไหน ส่วนถ้าเกิดว่าใครซื้อMac mini นะครับที่มันอาจจะมีพอร์ตเชื่อมต่อเพิ่มเข้ามามากหน่อย แต่ว่าไอพอร์ต Thunderbolt 4 หรือว่า USB 4 เนี่ยที่ตอนนี้ใน Mac mini เนี่ยมันก็ยังมีให้เพียงแค่ 2 พอร์ตอยู่ ซึ่งมันก็เป็นพอร์ตความเร็วสูงเพียงแค่ 2 พอร์ตที่มีให้เราใช้นะครับ ส่วนพอร์ตที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นUSB 3 ธรรมดา ซึ่งมีความเร็วเพียงแค่ 10 กิกะบิตอะไรเงี้ย คือถ้าเกิดว่าใช้งานทั่วๆไปโดยที่ไม่ได้ใช้พอร์ตเชื่อมต่อความเร็วสูงเยอะมากๆเลยก็อาจจะโอเค แต่ว่าถ้าเกิดว่าจำเป็นที่จะต้องใช้พอร์ตเชื่อมต่อความเร็วสูงเยอะมากๆเนี่ยก็ต้องพิจารณาดูนะครับว่าเราจะทำอย่างไรกับมันอาจจะต้องซื้อ dongle เพิ่มอาจจะต้องซื้อพอร์ต hub เพิ่มอะไรหรือเปล่า ตรงนี้ก็ต้องสังเกตด้วยนะครับว่าทั้ง 3 รุ่นที่กล่าวมาเนี่ย ในชิปเซ็ต M1 ตัวใหม่นะครับของ Mac เนี่ยมันมีพอร์ต Thunderbolt 4 เนี่ยเพียงแค่ 2 พอร์ตเท่านั้น ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆก็ต้องชั่งใจกันดูนะครับว่า 2 พอร์ตที่มันมีให้มาเนี่ยเพื่อนๆจะบริหารในการใช้งานกับมันอย่างไร และพอใจกับมันหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นบทสรุปคร่าวๆว่าเพื่อนๆเนี่ยควรที่จะอัปเกรดมันหรือเปล่า แล้วก็สิ่งที่ได้มาเนี่ยมันจะคุ้มค่ากับเรามากน้อยแค่ไหน ซึ่งเหล่านี้นะครับ กลุ่มคนที่มีอยู่แล้ว กลุ่มคนที่มีเครื่องเก่าอยู่แล้วอะไรพวกนี้อาจจะต้องใส่ใจแล้วก็ให้ความสำคัญกับมันมากหน่อยสำหรับตัวผมเองนะครับถ้าเกิดว่าผมไม่ได้อยากรู้ในเรื่องของประสิทธิภาพต่อราคาของเจ้า MacBook Chipset M1 เนี่ยผมก็อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อหามันมาใช้ก็ได้นะครับ เพราะว่าพูดกันตามตรงเนี่ยเจ้า MacBook Pro ขนาด 15 นิ้วปี 2016 ตัว Top Spec ที่ผมเคยใช้งานอยู่เนี่ยมันก็ตอบสนองการทำงานเท่าที่ผมทำงานอยู่ในปัจจุบันเนี่ยได้ดีมากๆเลยทีเดียว ต้องใช้คำว่าได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ แม้ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะเร็วกว่าก็ตาม แต่ว่าไอ้เครื่องเดิมที่ผมเคยใช้งานอยู่เนี่ย มันก็ยังสามารถที่จะทำงานได้อย่างดีมากๆ แล้วก็มีประสิทธิภาพมากๆ แม้ว่ามันจะมีความเร็วไม่เท่านะครับ แต่ว่ามันก็มีเสถียรภาพในการทำงานที่ค่อนข้างสูงอยู่ แล้วก็ผมอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องขายมันออกไปก็ได้นะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินครับว่าApple Silicon นะครับที่กำลังจะ พาเหรดกันออกมาสู่ตลาดให้พวกเราได้ลองใช้เนี่ยมันยังมีอีกหลายตัวให้เราได้เลือกใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น iMac เอยหรือว่าจะเป็น MacBook Pro นะครับขนาด 15 นิ้วขึ้นไปเนี่ยเพราะว่าส่วนที่มันยังแตกต่าง แล้วก็มันเป็นช่องว่างทางการตลาดที่ Apple ยังเปิดกว้างอยู่ตอนนี้นั่นก็คือเรื่องของชิปเซ็ต CPU ระดับ Pro นะครับที่อาจจะมีจำนวน CPU core ที่มากกว่า แล้วก็อาจจะมีจำนวน GPU core ที่มากกว่า รวมไปถึงอาจจะ Custom RAM ได้มากกว่า 16 จิกที่มีอยู่ใน MacBook รุ่นปัจจุบันนี้ก็ได้นะครับ รวมไปถึงพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆ ที่น่าจะใช้คำว่าน่าจะนะครับมีมากขึ้นกว่าปัจจุบัน ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยมีตัวเลือกแล้วก็ มีความสะดวกในการเชื่อมต่อในการทำงานเนี่ยมากมายเพิ่มขึ้นกว่าเดิมอีกมากๆเลยทีเดียวถ้าเกิดว่าเรารอในตอนนี้เรายังไม่อัปเกรดเนี่ยแล้วเรารอให้ชิปเซ็ตตัวใหม่ๆหรือว่า Mac รุ่นใหม่ๆเนี่ยออกสู่ตลาดก่อนเพื่อให้เรามีตัวเลือกที่มากขึ้นเนี่ยมันน่าสนใจกว่าการที่เราจะรีบด่วนตัดสินใจซื้อในตอนนี้นะครับเพราะถ้าเกิดว่าคนที่มีอยู่แล้วเนี่ยเชื่อว่าน่าจะรู้แก่ใจตัวเองดีอยู่แล้วครับว่าไอ้เครื่องที่เราใช้งานอยู่ในตอนนี้มันเพียงพอกับตัวเราหรือเปล่า เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ Apple Chipset M1 นะครับ Apple Silicon เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะทิ้งความคิดเห็นเอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับแล้วเรามาแบ่งปันความคิดเห็นกันวิดีโอนี้ผมก็มาแนะนำแล้วก็มาพูดคุยกับเพื่อนๆประมาณนี้แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าวิดีโอนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ